ท่านผู้ชมครับอาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของสุดยอดพุทธสาวิกาซึ่งเป็นประวัติของสตรีในพุทธศาสนาที่เราเรียกว่าภิกษุณีแล้วก็เป็นสุดยอดของภิกษุณีซึ่งเป็นสาวกหรือสาวิกาของพระพุทธเจ้านะครับถ้าเราได้ศึกษาพระพุทธศาสนา เรื่องหนึ่งที่โด่งดังที่สุดที่เรารู้จักกันดีเลยนะครับสำหรับพระก็คือองคุลิมานนะครับองคุลิมานเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ที่เกิดในฤกษ์โจรนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเป็นโจรนะครับองคุลิมานเนี่ยท่านเป็นบุรุษคือเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นเกิดในฤกษ์โจรแล้วเป็นโจรก็ไม่น่าจะแปลกอะไรนะครับแต่ว่าคนที่เกิดในฤกษ์โจรเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะผู้ชายมันมีผู้หญิงด้วยที่เกิดผู้ที่เกิดในฤกษ์โจรเนี่ยมักจะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องที่ผิดศีลข้อ2หรือว่าทุกข้อนะครับเขาเรียกว่าเลิกไม่ดีอะถ้าเป็นฤกษ์โจรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะนำเรื่องของผู้หญิงที่เกิดในฤกษ์โจรเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นเรื่องที่นี่ขนาดตัดย่อเอาสาระมาแล้วล้วนๆเนี่ยนะครับก็คิดว่าคลิปเดียวไม่จบแน่ๆนะครับวันนี้จะนำท่านไปพบกับภิกษุณีที่ชื่อว่าภัททากุณทละเกศาภัททากุณฑลเกศาเถรีซึ่งเป็นภิกษุณีที่เกิดในฤกษ์โจร ภิกษุณีภัททากุณทละหรือกุณฑลสาเถรีเนี่ยนะครับเมื่อวัยเด็กของท่านเนี่ยเกิดเป็นธิดาของเศรษฐีในกรุงราชคฤห์มารดาบิดาก็ตั้งชื่อให้ท่านว่าภัททาทีนี้ภัททาเนี่ยนะครับมีสิ่งมหัศจรรย์ตั้งแต่วันเกิดครับในวันที่ภัททาเกิดนั้นเนี่ยได้มีบุตรของปุโรหิตในกรุงราชคฤห์เกิดในวันเดียวกันนี้ด้วยขณะที่เขาคลอดจากครรภ์มารดาก็ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ก็คือบรรดาอาวุธทั้งหลายในบ้านของปุโรหิตเองและในบ้านของคนอื่นๆตลอดถึงในพระราชนิเวศต่างก็เกิดแสงประกายรุ่งโรจน์ไปทั่วพระนครตั้งแต่หัวค่ำยันรุ่งเช้า แต่ในฐานะที่เป็นปุโรหิตนะครับผู้ที่เป็นบิดาก็ทราบในบุพนิมิตนั้นดีว่าบุตรของตนเนี่ยเกิดในฤกษ์โจร เมื่อเขาโตขึ้นก็จะต้องเบียดเบียนทำความเดือดร้อนแล้วก็ทำความเสียหายให้แก่ชาวเมือง จึงเข้าเฝ้าพระราชาแต่เช้าแล้วก็กราบทูลความให้พระราชาได้ทราบโดยตลอดแล้วก็ทูลเสนอแนะว่าขอพระองค์โปรดรับสั่งให้ประหารชีวิตเขาเสียเพื่อมิให้เป็นภัยแก่ชาวเมืองในอนาคตแต่พระราชาตรัสว่าเมื่อเขาไม่ได้เบียดเบียนเราก็ไม่เป็นไรอย่าไปฆ่าเขาเลยปุโรหิตจึงเลี้ยงดูบุตรของตนเนี่ยต่อไป โดยตั้งชื่อให้ว่าสัตตุกะ สัตตุกะเมื่อโตขึ้นอยู่ในวัยเด็กวิ่งเล่นไปในที่ใดๆก็มักจะหยิบฉวยทุกสิ่งที่เขาพบในบ้านของคนอื่นแล้วนำมาไว้ในบ้านของตนแม้บิดามารดาจะสั่งสอนห้ามปรามอย่างไรก็ไม่เชื่อฟังจนบิดาเห็นว่าไม่สามารถจะทำให้ลูกเชื่อฟังได้แล้วจึงมอบอุปกรณ์การตัดช่องย่องเบาให้ลูกแล้วขับไล่ออกจากบ้านให้ไปหาเลี้ยงชีพด้วยตนเอง ตั้งแต่วันนั้นนายสัตตุกะก็ได้ตัดช่องย่องเบาลักขโมยทรัพย์และสิ่งของมีค่าน้อยบ้างมากบ้างตามแต่จะได้รับเป็นเครื่องเลี้ยงชีพจนได้ชื่อว่าไม่มีบ้านหลังไหนที่ไม่ถูกย่องเบาลักเล็กขโมยน้อยความเดือดร้อนของชาวเมืองทราบไปถึงพระราชาจึงรับสั่งให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับกุมโจรชั่วนั้นให้ได้พวกเจ้าหน้าที่ทั้งหลายก็จึงออกติดตามสืบหาจนจับตัวได้แล้วก็นำมาถวายพระราชาเพื่อให้ทรงวินิจฉัยตัดสินโทษพระราชารับสั่งให้โบยโจรชั่วพร้อมทั้งนำตัวตระเวนออกไปตามถนนให้ทั่วทั้งพระนครก่อนแล้วจึงนำออกไปประหารที่เหวสำหรับทิ้งโจรขณะนั้นนางภัททาซึ่งเป็นธิดาของเศรษฐีอายุก็ย่างเข้า16 ปีมีรูปร่างสวยงามบิดามารดาจึงระมัดระวังรักษาให้อยู่แต่ในบนปราสาทชั้นที่7ให้หญิงรับใช้1คนคอยดูแลรับใช้นางก็เป็นธรรมดาของหญิงสาวในวัยนี้ย่อมมีความฝักใฝ่ในชายหนุ่มดังนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่นำโจรหนุ่มตระเวนมาทางบ้านของนางพอนางเปิดหน้าต่างมองลงไปเห็นโจรเท่านั้นก็เกิดจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ในตัวโจรนั้นทันที ชาตินี้ถ้าไม่ได้โจรหนุ่มมาเป็นคู่ครองก็จะไม่ขอมีชีวิตอยู่แล้วนี่คือความคิดของนางในช่วงแวบเดียวนะครับเมื่อไปเจอรักแรกพบกับชายที่เกิดในฤกษ์โจรก็คือสัตตุกะนะครับและก็รู้ว่าพวกเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังนำโจรไปประหารความรู้สึกของนางเหมือนกับกำลังจะสูญเสียสามีสุดที่รักไปความทุกข์เศร้าโศกเสียใจสุดจะห้ามฝ่ายสาวใช้เห็นเช่นนั้นก็จึงรีบไปแจ้งให้เศรษฐีผู้ที่เป็นบิดามารดาได้ทราบโดยด่วนบิดามารดาของนางพอมาถึงก็ได้ไต่ถามทราบจากปากของธิดาตนเองว่าถ้าไม่ได้โจรหนุ่มคนนั้นเนี่ยมาเป็นคู่ก็จะไม่ขอมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วนางก็นอนกลิ้งเกลือกอยู่บนเตียงนอนนั้นคล้ายๆกับเด็กทารกมารดาจึงพูดอ้อนวอนว่าภัททาลูกของแม่อย่าทำอย่างนี้เลยอีกไม่นานเจ้าก็จะได้สามีที่มีทรัพย์สมบัติและชาติสกุลที่เสมอกันคุณแม่คะดิฉันไม่ต้องการชายอื่นถ้าไม่ได้ชายคนนี้ก็จะขอตายดีกว่านี่คือคำขาดของ ลูกสาวอายุ 16 มารดาบิดาทั้งสองช่วยกันพูดอ้อนวอนอยู่เป็นเวลานานแต่ก็ไม่ได้เป็นผลด้วยความรักและห่วงใยในลูกสาวจึงคิดติดสินบนเจ้าหน้าที่ด้วยทรัพย์จำนวนหนึ่งซึ่งก็มากเหมือนกันก็คือ 1,000 กหาปณะขอไถ่ถอนโจรหนุ่มคนนั้นโดยให้นำมาส่งที่บ้านฝ่ายเจ้าหน้าที่ราชบุรุษทั้งหลายรับทรัพย์ไปแล้วก็ทำเป็นทวงเวลาจนมืดค่ำจากนั้นก็ได้นำโจรหนุ่มคนนั้นเนี่ยมามอบให้แก่เศรษฐีแล้วก็นำนักโทษอีกคนหนึ่งไปประหารชีวิตแทนแล้วก็กราบทูลพระราชาว่าได้ฆ่าโจรสัตตุกะเรียบร้อยแล้ว หันไปทางด้านเศรษฐีเมื่อรับตัวโจรหนุ่มสัตตุกะไว้แล้วก็ให้อาบน้ำชำระร่างกายมอบเสื้อผ้าชั้นดีสวมใส่พร้อมทั้งอาภรณ์เครื่องประดับต่างๆก็นำไปยังปราสาทของลูกสาวทำพิธีส่งตัวให้เป็นคู่ผัวเมียกันแล้วบิดามารดาทั้งสองก็กลับไปยังที่พักของตนฝ่ายโจรสัตตุกะมีความสุขอยู่ในบ้านของเศรษฐีซึ่งมีให้พรั่งพร้อมทุกอย่างได้ทั้งภรรยาที่แสนสวยทรัพย์สินเงินทองก็มีให้ใช้อย่างสุขสบายโดยไม่ขัดสน การงานก็มีคนรับใช้ทำให้ไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายใดๆทั้งสิ้น แต่เขาก็อยู่ได้ไม่นานเพราะนิสัยสันดานเป็นโจรเนี่ยอดที่จะทำชั่วไม่ได้ เขาคิดวางแผนฆ่าภรรยาเพื่อจะนำเอาเครื่องประดับอันมีค่านั้นไปขายแล้วนำเงินมาหาความสุขด้วยการดื่มสุราแล้วเขาก็เริ่มดำเนินการตามแผนด้วยการแสดงกิริยาให้ภรรยาพอใจแล้วก็กล่าวว่า
องค์หญิงการที่พี่รอดชีวิตจากการถูกประหารอย่างหนึ่ง และการที่ได้มาแต่งงานอยู่กับน้องหญิงเนี่ยก็อย่างหนึ่งก็ด้วยอานุภาพของเทวดาที่สิงสถิตที่ภูเขาทิ้งโจร เพราะพี่ได้บนบวงสรวงกับท่านไว้ ขณะนี้ก็สมประสงค์ทั้งสองประการแล้วพี่เห็นว่าควรจะทำการแก้บนถวายเครื่องพลีกรรมแก่เทวดานั้นขอให้น้องหญิงจงจัดเครื่องพลีกรรมสังเวยให้พร้อมแล้วประดับอาภรณ์ให้สวยงามไปร่วมพิธีกรรมที่ภูเขาทิ้งโจรกับพี่ด้วยเถิด
สัตตุกะก็เริ่มแผนการหรืออุบายโจรของตน นางภัททาด้วยความรักกับสามีด้วยความรักสามีที่สุดหัวใจจึงเห็นชอบเชื่อตามคำของสามีทุกประการ โดยให้ทาสชายหญิงเนี่ยจัดเครื่องพลีกรรมเรียบร้อยแล้วขึ้นนั่งรถคันเดียวกันกับสามีไปยังเหวทิ้งโจรเมื่อมาถึงเชิงเขาโจรสัตตุกะก็บอกกับภรรยาว่า
ให้เราบริวารที่ติดตามมานั้นกลับไปก่อนเถอะน้อง เราสองคนเท่านั้นที่จะขึ้นไปทำพลีกรรมในครั้งนี้
เมื่อพูดจบแล้วก็ให้บ่าวไพร่ทั้งหมดที่ติดตามมาเนี่ยกลับบ้านไปก็ช่วยกันสองสามีภรรยาก็ช่วยกันถือเครื่องสังเวยสักการะขึ้นไปบนยอดเขา นางภัททารู้สึกว่าตนเองมีความสุขความอิ่มใจที่ได้ช่วยกิจการของสามีและได้มีโอกาสมาทัศนาโลกภายนอกแต่พอถึงยอดเขาโจรสัตตุกะก็พูดกับนางด้วยเสียงอันแข็งกร้าวและก็เด็ดขาดว่า
ภัททาเจ้าจงเปลื้องผ้าห่มออกแล้วถอดเครื่องประดับทั้งหมดมัดห่อรวมกันไว้เดี๋ยวนี้
เสียงของสามีตอนนี้กลับกลายคล้ายกับเสียงของโจรที่กำลังจะปล้นนาง นางภัททาได้ฟังคำและเห็นกิริยาของสามีเปลี่ยนไปเช่นนั้นก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกละล่ำละลักถามสามีว่า
นายจ๋าดิฉันทำอะไรผิดหรือ
เมื่อสัตตุกะได้ยินเสียงภรรยาก็จึงพูดกับนางว่า
นางหญิงโง่ความจริงเราจะควักตับกับหัวใจของเจ้ามาถวายแก่เทวดาที่นี่แล้วก็ยึดเอาเครื่องอาภรณ์ของเจ้าทั้งหมดเนี่ยไปใช้จ่ายหาความสุขยังไงล่ะ
สัตตุกะพูดด้วยนิสัยของโจร แล้วก็หัวเราะล่าด้วยความอำมหิตที่จะได้ทำกับหญิงผู้ที่เป็นภรรยา ส่วนนางภัททา ก็จึงได้กล่าวกับสัตตุกะผู้เป็นสามีตอนนี้ได้กลายเป็นโจรแล้วอย่างอ่อนน้อมว่า
นายจ๋าก็ทั้งตัวดิฉันกับเครื่องประดับทั้งหมดนี้ก็เป็นของท่านอยู่แล้วทำไมท่านจะต้องฆ่าฉันด้วยและก็ต้องยึดเอาเครื่องประดับไปด้วยเล่า
นางถามเหมือนจะความกลัวเนี่ยเริ่มจะหดหายไปแล้วก็เหมือนจะได้สติคืนมาน้ำเสียงของนางเริ่มที่จะอ่อนหวานแล้วก็ปกติราบเรียบ แต่ว่าแม้นางจะอ้อนวอนชี้แจงอย่างไรเจ้าโจรโง่ใจร้ายก็ไม่ยอมรับฟังตั้งหน้าตั้งตาจะฆ่านางเอาเครื่องประดับเสียอย่างเดียวนางตกอยู่ในสถานการณ์จนตรอกมองเห็นความตายอยู่แค่เอื้อมจึงรวบรวมสติไว้แล้วก็คิดในใจว่า
ขึ้นชื่อว่าปัญญาที่ติดกับตัวมาตั้งแต่เกิดนั้นมิได้มีไว้เพื่อต้มแกงกินแต่มีไว้เพื่อพิจารณาหาหนทางดำเนินชีวิตและแก้ปัญหาชีวิตเราควรจะทำอะไรสักอย่างเพื่อเอาชีวิตรอด
เมื่อนางคิดได้ดังนั้นแล้วก็กล่าวกับสัตตุกะผู้เป็นโจรแล้วในตอนนี้ว่า
เอาละเอาละนายจ๋าวันนี้วันที่ท่านถูกราชบุรุษเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจับกุมพาตระเวนประจานไปทั่วเมืองก่อนนำมาประหารที่ภูเขาทิ้งโจรนี้ดิฉันก็ได้อ้อนวอนบิดามารดาให้สละทรัพย์เป็นจำนวนมากถ่ายชีวิตท่านแล้วนำมาแต่งงานกับดิฉันและดิฉันก็มีความรักต่อท่านอย่างสุดหัวใจวันนี้ท่านมีความประสงค์จะฆ่าดิฉันให้ได้เพื่อต้องการเครื่องประดับเอาละแต่ก็ไม่เป็นไรก่อนที่ดิฉันจะตายเนี่ยขอให้ดิฉันได้แสดงความรักต่อท่านเป็นครั้งสุดท้ายสักหน่อยเถิดเพราะโอกาสสุดท้ายที่จะได้ใกล้ชิดท่านขอให้ท่านจงยืนตรงนั้นแล้วดิฉันจะขอสวมกอดท่านทั้งสี่ทิศหลังจากนั้นท่านก็จงประหารชีวิตของฉันเสียเถิด
เจ้าโจรชั่วสัตตุกะเห็นกิริยาอาการและก็ฟังคำพูดของนางก็ดูปกติสมจริงจึงอนุญาตให้นางกระทำตามที่ขอโดยไปยืนตรงที่นางบอกบนยอดเขาขณะนั้นนางภัททาผู้เป็นภรรยาได้กระทำการประทักษิณเดินเวียนขวารอบสามีอยู่3รอบและก็ไหว้ทั้งสี่ทิศพร้อมกับกล่าวว่า
นายจ๋า นี่เป็นการเห็นท่านเป็นครั้งสุดท้าย นับต่อแต่นี้การที่ดิฉันจะได้เห็นท่าน และท่านจะได้เห็นดิฉันเนี่ยก็คงไม่มีอีกแล้ว
เมื่อนางกล่าวจบก็สวมกอดข้างหน้าแล้วก็เปลี่ยนมากอดข้างหลังขณะที่โจรชั่วเผลอตัวอยู่นั้นนางได้ผลักโจรตกลงไปในเหวร่างกายของโจรชั่วก็แหลกเหลวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจบชีวิตอันชั่วร้ายของเขาที่เหวทิ้งโจรนั่นเอง เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นช่วงแรกชีวิตพิสดารของพระอรหันต์ที่เป็นผู้หญิงที่เป็นภิกษุณีนะครับซึ่งภิกษุณีท่านนี้มีชื่อค่อนข้างยาวนะครับก็คือภิกษุณีภัททากุณฑละเกศาเถรีนะครับซึ่งภิกษุณีท่านนี้แหละครับพระพุทธเจ้าบอกว่าหรือยกย่องว่าเป็นผู้ที่ตรัสรู้เร็วมากบรรลุธรรมได้เร็วมากนะครับทั้งที่เกิดในเลิกโจรนะฮะเกิดในเลิกโจร แล้วก็ตอนนี้ก็โจรก็กำจัดโจรไปแล้วนะครับเรื่องต่อไปเนี่ยก็คงจะต้องติดตามกันในคลิปหน้าครับเพราะว่าคลิปนี้ดูแล้วยาวเกินไปแล้วนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปครับติดตามคลิปหน้าด้วยกันด้วยการกดติดตามกดรูปกระดิ่งนะครับเดี๋ยวจะนำคลิปเนี่ยอัปโหลดในวันต่อไปครับสวัสดีครับ